สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะ ตอนนี้น้ำมาถึงแล้วนะครับ เอฟ ซี ไปเอาน้ำมาละ สิบเอ็ดถังนะครับ เดี๋ยวขนขึ้นให้ช่างก่อน ล่าสุดก็ส่งน้ำที่ร้านหลวงพ่อปู่แล้วนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปทำคลิปกันต่อ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วนะ น้ำดื่ม ล่าสุดนะ หอบนิดนึง เอฟ ซี ฝั่งนี้ก็คุณลุงกำลังปูกระเบื้องนะ เอฟ ซี นะ ฝั่งนี้ทีมช่างก็กำลังปู กำลังปาดปูนฉาบปูน สุดยอด ล่าสุดเราไปเอาน้ำมานะครับ ไม่ต้องถามหานะฮะ <laughs> ไปเอาสองรอบ <laughs> กับกับพิชิตนะ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วนะฮะ ถูกมากเลยนะ ไปเอาเองนะ ล่าสุด เอฟ ซี โอ้โห ผลงาน
คุณหรือว่าเข้าไปข้างในบ่เข้าไหน มันจะอยู่แบบนี้ได้
อ๋อขอบล่างจะเป็นไอ้เขาเรียกอะไรนะ
วัดกับพี่แดงเมื่อกี้เอาเข้ามันจะสวยเลยนะ
สแตนเลสบอกพี่ชาย ขอบอันนี้นะครับ
บอกว่านี่เอาเข่าเกี่ยวเข้าไปนี่นี่
เอาตั้งบนขอบเหรอ
กระเบื้องอยากเอาเตะกระเบื้องมันนี่สิ
เศษกระเบื้อง
แดง เอาทั้งแผ่นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะ อืม
กระเบื้องมันเข้ามาอยู่ข้างในนี่ แข็งเลยคิวเลย
อ๋อ
เข้าไปเลย
แล้วข้างบนชน
มันจะครบเลยนะ
มันสีชนโขกมันสีดีเลย เออมันสีชนโขกมันสีดีเลยเออ
เออปกติก่อยเห็นนี่ก็มีแต่แบบนี้
นี่นี่
มันเข้าไปเยอะไหมพี่
มันจะชนแบบนี้ไป
แบบนี้เหรอแล้วก็กระเบื้องอีก
แม่น กระเบื้องอยู่อยู่ในร่องอยู่ในร่องใน
แผ่นนี้อีก อ๋อ
เพราะมันต้องรับแรงกด
ครับเพราะว่าเวลาเราเหยียบขึ้นเหยียบลงเนาะ
ชน
อืม
นะก็ต้องรับให้ได้โทรศัพท์ลุงหรือเปล่า
อยู่แบบนี้ไปเลย บ่แม่นได้เข้าไปทางในมันบ่แม่นได้แบบนี้
เอฟ ซีนะฮะ
บ่แม่นได้เขาเฮ็ดบาร์บาร์ตุนเฮ็ดเฮ็ดให้ตัวนี้เข้าทางในใช่มันบ่แม่นได้แบบ
ไม่น่าเชื่อนะฮะผลงาน
มันต้องออกนอกได้
ใกล้แล้วนะฮะ
ผมคิดอยู่ที่คุยกับพี่แดงอยู่เมื่อเช้า
มันบ่แม่นมันบ่แม่น
เมื่อคืนนี้พี่แดงเกือบไม่ได้นอนใช่ไหมฮะ
สามทุ่มครึ่งผมกลับไป
สามทุ่มครึ่งนะ
กว่าจะซักผ้าอะไรเสร็จก็เที่ยงคืนอ่ะ
สามทุ่มครึ่ง
อ๋อ เลยไม่ได้ไลฟ์เลยใช่ไหมครับ
อืมผมไลฟ์
อ๋อไลฟ์อยู่นี่อืม
อันนี้ก็ใส่กันลื่นนะ
นี่นะ เอฟ ซี
ใช่มันต้องอยู่ในร่องตรงนี้
นี่นะจมูก
ดูพี่ตั้ม
จมูกเรียกจมูก
มันบ่ได้เข้าในร่องเด้อมันชนโป่งร่องได้
ฮะ
นี่ฮะก็เอาให้ชนผมไม่ได้ก็มัน
มันจะ
มันใช่เหรอ
อ๋อ
เออ
มันจะอยู่แบบนี้นี่
ผมก็ไปวัดดูกับลุงเอ๊ะก็เอาเข้าในหรืออยู่นอก
เอาพี่แดงผสมปูนมาเอาเอาปูนกาวมานู่นน่ะ
อ่า
ปูนปูนกาวมีแล้ว
เอามาดิ
เอาเอามาเลยเหรอ อ่ะช่วยพี่แดงพี่ตั้มนะ เอฟ ซี ปูนกาวผสมแล้วตักให้ตั้ง
นี่ผมผสมมัน
อ๋อโอเค
ผสมผสมไม่กับจ่า อันนี้จ่าช่วยผสมปูน
อืม
จริงๆมันต้อง มันยังไม่ นี่นะ ไม่พี่ตั้ม
นะ
คิ้วใหญ่มันไม่มันไม่ใช่ไอตัวกันลื่นมันต้องเก็บขอบบนไม่ให้เหรอขอบกระเบื้องอ่ะ
ว่าว่าก็ขอบน
ดูผลงานนะ เอฟ ซี ทางบ้านนะ ก็วันนี้จะขึ้น ขอบตัวนี้นะครับขอบ ที่เหยียบทางขึ้นนะครับเนาะ
ต้องลดลงมาอีกแล้ว
กว่าจะได้ชิ้นงานสวยๆให้ เอฟ ซี ทางบ้านได้เห็นนะเราก็ถือว่าเป็นความรู้นะครับดู
เอาเอาตรงนี้ก่อนแล้วมาตรงนี้
ดูเป็นความรู้ มาดูว่าพี่ตั้มจะปูจากไหนไปไหนนะ โอ้เพิ่นเอาจากนี้ก่อนจะได้ หลบแดดเนาะลุยแดดก่อน ลุยแดดก่อนแล้วค่อยเข้าร่ม นี่นะฮะ เอฟ ซี พื้นบริเวณพื้นศาลานะครับ ก็ เอา ปูนกาวยัดลงไปเลยนะครับ ในร่องนะครับ ร่องของอลูมิเนียม
ไม่รู้ก็เลยจะบุกบันไดนู่นไงดูดูแกใส่อย่างนั้นเลย
อ๋อ
แกมุดใส่ยัดเลย
ดูวิธีการพี่ตั้มทำนะครับ ยัดยัดปูน แสดงว่า ต้องเทเข้าไปหมดเลยเนาะเดี๋ยวไปช่วยพี่ตั้มกัน
อดิศรต้องช่วยจับปลายเทครับทั้งหมด
ที่จริงมันต้องมีคุตรงนี้ไว้ให้พี่ตั้ม
อืมนี่ จะไป
ครับผม มันเริ่มโกงแล้วนะครับหนัก
มันหนัก คนครับ
บ้านคุณ โอ้พี่แดงมาช่วยแล้วนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี เป็นลมนะฮะรู้สึกว่ากล้อง
ตากแดดไม่ได้ฮะ
กล้องกล้องทุกวันนี้มันทนแดดไม่ได้ครับ
โอ้ย
ตอดด่างมากๆนี่ดับนะฮะ กล้องสมัยใหม่นี่คือทนแดดไม่ค่อยได้นะต้องอยู่ในร่มนะฮะ
ชนกับน้ำ
แล้วทนแต่น้ำ <laughs> เรานี่ทั้งแดดทั้งฝนนะฮะ
ห้าเซนก็สิบ ห้าเซนก็เหลือสิบสาม
นี่นะคะก็หยอดใส่เหมือนขนมครกเลยนะคะ เอฟ ซี
ดูที่ตั้มปาด
เหมือนขนมครก
ก็ใส่ให้เยอะไปก่อนนะครับ
ปูนตัวนี้นะเป็นตัวก่อไว้
อืม
แต่มันเต็มร่องก็มาเต็มเหลือ
สามครึ่ง
เอาแบบเหลวๆเลยนะคะ
อืม ไปวัดมาแล้ว
หยอดขนมครก
ไปวัดแล้วเขาจะ
ปูนกาว ตาตุ๊กแก
ไปวัดแล้วเขาจะบอกเจ้า
อ่ะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับนะก็แอดกลับมาจากไปเอาน้ำนะครับ เอฟ ซี กับพิชิตนะที่ลงน้ำ
เอาเสียบ
เอามาให้ทีมช่างนะครับ เพื่อปั้น วิมานเมฆนะครับ ให้แล้วเสร็จนะ เอฟ ซี ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยฝาก ที พี Coffee ที พี โกโก้เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะครับ สั่งสินค้าได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับ เอฟ ซี สั่งได้เลย ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือ แอท ที พี Skin Official ครับนะเจอกันในคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ